วันนี้ผมจะมาสอนสร้างแคมป์ อุปกรณ์ต้องมี ประตู กล่องครับ ไอติม กล่อง สมุด ที่นอน ทำไม1 2ทำประตูบ้าน1 1ถ้าคุณมาเล่นด่างกล้วยไหมคุณอยากให้มันมีหญ้า คุณก็ต้องอันนี้ต้องโกกนะคะ เติมไอ้หนึ่ง อันนี้ เอง นี่ก็เป็น เก็บได้ จะมี วิเจน เป็นที่นอน หลังคาเราทำหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ปิดประตูแบบนี้ คุณอยากเข้าทางไหนก็ได้นะครับ ประตูเปิดได้ แต่ตรงไหนที่มีคนมันจะเปิดไม่ได้ ปิดประตูสิครับ ใครไม่ทันก็สร้างใหม่นะครับ ดูใหม่ปิดประตู นี่ครับ ก็มีที่ให้เรายืนแล้ว เดี๋ยวหลังต้อง แยกแมงมุม ทำผิด หลังคาเดี๋ยวผมจะหากัน เจ้าไหนเป็นคุณเลือกเอาเองนะครับ อยู่ไฟ นี่ครับ น่าคุณตีบล็อกไปสองบล็อกตึกตึก นี่คุณยิงบล็อกนะครับ แต่อีกแบบหนึ่งมันจะไม่เหมือนของผม แต่ของผมดีกว่านะครับ เหมืองบ้านแพ้ด้วยครับ
มาแบ่งกัน ผู้ละห่อขนมผู้ละสองอันขนมน้อย ผู้ละสองอันแบ่งให้เท่ากัน ขนมน้อยสองอัน ผู้ละห่อ เอาของเราแบ่งกัน
อีเปียกแล้ว
อีเปียกกับน้ำบอก
ก็เสร็จแล้วครับ แต่คุณอย่าเปิดวันนี้นะครับ พอคุณจะหนีซอมบี้คุณก็จะปิด แล้วพอซอมบี้ลงมา มันติดกันอยู่ แล้วตอนคุณจะนอนคุณก็นอนได้ จบแล้วครับผมกดออก